สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่สต็อคโฮล์มนะครับ jet lag นะฮะนอนไม่หลับแล้ว ตื่นมาตั้งแต่ตอนนี้ประมาณยังไม่หกโมงเช้านะตีห้าฟ้าสว่างโลสว่างตั้งแต่
ตีสี่ตื่นขึ้นมาตอนตีสี่ก็คือฟ้าสว่างแล้ว
ตีสี่
แล้วเมื่อคืนพระอาทิตย์ตกตอนสามทุ่มแต่เรา ตามกำหนดการนะ แต่ว่าเราสลบกันไปตั้งแต่สองทุ่มแล้ว เพราะว่าเพิ่งเพิ่งมา เพิ่งมาถึงวันแรกเนาะคืนแรกก็หลับเร็วไปเลย แล้วก็เลยตื่นแต่เช้ามืดแบบนี้
อืม เมื่อวานนะเรามีเดินเที่ยวเล่นไปมาแล้วเราก็ ค้นพบสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ คือเรื่องการเข้าห้องน้ำ
เฮ้ย เออ
<laughs> ที่นี่ห้องน้ำหายากนะ
หายากมาก แล้วก็จริงๆตื่นตกใจตั้งแต่สนามบินแล้วเพราะว่าลงเครื่องมาในห้องน้ำที่แรกที่เจออ่ะก็คือมี ห้องน้ำแค่แบบสองห้อง
อืม
ในในสนามบินอ่ะ ซึ่งสองห้องนั้นน่ะเต็มของจัดเต็มในห้องก็คือมีทั้งแบบ โถเนาะแล้วก็มีแบบที่ล้างมือมีแบบที่แต่งตัวอะไรเงี้ยก็ดูเป็นเหมือน น่าจะไม่ได้มีรองรับสำหรับคนที่เดินทางเยอะๆตั้งแต่แรก
แล้วที่นั่งเรานั่งรอไหม
ว้าว เออนั่ง
แล้วเราก็แบบ ของห้องน้ำชายก็ก็มีแค่สองห้องนะครับ แล้วก็ จริงๆห้องน้ำชายที่แปลกใจก็คือ ที่แปลกใจก็คือไม่มี ไม่มีโถฉี่นะ เป็นห้องน้ำแบบเหมือนห้องถ่ายทุกข์หนักเข้าไปนะมีแต่โถชักโครก
ตรงนี้ลมกันโชกมาก
มี มีสองห้องผู้ชายก็ต้องต่อคิวเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็พอออกจากสนามบินมาได้เราก็เจอ เจอว่า พอไปเข้าห้องน้ำอะตามร้านต่างๆอะ พบว่าห้องน้ำเนี่ยมันก็คือ ส่วนใหญ่ก็ห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงอะใช้ด้วยกัน ไม่ได้มีแบ่งแยกว่า ว่าเป็นแบบ ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงหรืออะไรจริงมันเรียกว่าไง มันมีทั้งสองแบบนะผมเจอแบบ ห้องน้ำชายหญิงเข้าด้วยกันหรือว่า <coughs> ห้องน้ำแยกเป็นชายอะไรเงี้ย
เออแต่แต่แต่ว่าตามตาม จากเมื่อวานเข้ามาสามครึ่งครึ่งนะครึ่งครึ่งอ่ะเป็นยูนิเซ็ก
อืม
แล้วก็อีกแบบครึ่งหนึ่งถ้าสักเข้าประมาณสี่ที่อะสองที่เป็นยูนิเซ็กอีกสองที่เป็นแบบแบ่งชายหญิง
ใช่แต่แต่ของชายอะสมมติที่ไหนที่แบ่งชาย ชายหญิงอะพอเข้าห้องน้ำชายอะ เอาจริงก็ยังไม่เจอโถฉี่นะก็ยังเป็น
อืม
ห้องน้ำชักโครกอย่างเดียวหมดเหมือนกัน
อืม
คือตอนเนี้ยจนจนมีอยู่ทีหนึ่งไปเข้าห้าง อันที่สังเกตเห็นชัดมากๆคือห้าง เอ็น เค
อืม
เป็นห้างหรูที่หนึ่งของของที่นี่นะเหมือนเหมือนน่าจะเป็นขายสินค้าแบรนด์เนมอะไรเงี้ย เหมือนที่ เอ็น เค เนี่ยห้องน้ำอ่ะเขียนชัดเลยว่า unisex ห้องน้ำ unisex ก็คือผู้ชายผู้หญิงฮะต่อแถวปกติเราจะเห็น คุณผู้หญิงต่อแถวยาวๆใช่ไหมผู้ชายอาจจะเดินเข้าไปห้องน้ำฝั่งชายได้เลยแต่พอพอนี้เป็นยูนิเซ็กอะ
อืม
ผู้ชายผู้หญิงอะต่อแถวแบบแถวเดียวกัน คราวนี้ก็เลยก็เลยสอบถามเพื่อน เพื่อนชาวสวีเดน เพื่อนคนไทยของเราเนาะ ที่มาอาศัยอยู่สวีเดนแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคหลายปีหลังมาเนี่ย สวีเดนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างทยอยทำกันมาจนเห็นเห็นได้ชัดนิดนึงนะครับ คือเรื่องของการเป็นห้องน้ำยูนิเซ็ก เข้าใจว่ามีอยู่ ที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีอยู่สองเรื่องหลักๆเรื่องแรกก็คือเรื่องของ เอ่อ privacy
อืม
เรื่องที่สองคือเรื่องของ ความเท่าเทียมอันนี้คือชัดชัดเจนมากๆผู้ชายผู้หญิงเนี่ย เข้ามาแบบ เท่าเทียมคือต่อคิวเท่าเทียมชัดเจนมากๆครับ
อืมอืม <chuckles> แปลกใจมากที่เห็นภาพแบบผู้ชายต่อคิวเข้าห้องน้ำอะ
จริงนี่รู้สึก
รู้สึก เราในฐานะผู้หญิงที่แบบเป็นผู้เผชิญการต่อคิวอยู่ <chuckles> อยู่ตลอดเวลาทุกที่ที่ไปเราจะชินนะแต่พอแบบพี่เก่งไปต้องไปต่อคิวเขาจะบ่นว่าแบบเอ้ยอันนี้แบบ
เออปกติห้องน้ำชายไม่ต้องต่อคิวเนาะ
ห้องน้ำชายคิวยาวมาก ซึ่งถ้าเรามองเราจะรู้สึกว่ามันปกติมากเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยคือต่อต่อคิวทุกที่ไม่เคยมีที่ไหนที่ไม่ต่อคิวนะถ้ามีแบบ ถ้าไปที่สาธารณะที่แบบต้องใช้ร่วมกันอ่ะผู้หญิงต้องต่อคิวตลอดผู้ชายไม่เคยเจอสิ่งนี้
อืม แต่ว่าแบบ
นิดนึงเราก็รู้สึกว่าเออเออมันก็มันก็รู้สึกว่าเออลองโดนซะมั่งจะได้รู้ว่าแบบผู้หญิงมันยากยังไงอะไรเงี้ย
อืม เออเออ แต่เท่าที่ผมสังเกตอะก็คือผู้ชายผู้หญิงก็ต่อคิวผู้ชายก็ต่อคิวไปไม่ได้มีบ่นอะไรนะทุกคนก็ต่อคิวพอเราเราคุยลึกเข้ากับเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็บอกว่าพอเรื่องความเท่าเทียมเนี่ยก็คือเอ่อ
ใช่
มันมีเรื่องแบบพอเปลี่ยนห้องน้ำมาเป็นเงี้ยทุกที่ทยอยเปลี่ยนห้องน้ำมาเป็นยูนิเซ็กซ์
อืม
อ่ามันช่วยเรื่องของแบบ gender equality ด้วยนะบางทีคนที่เป็นเพศทางเลือกอ่ะ
อืม
ก็แบบไม่ต้องกระอักกระอ่วนว่าเอ๊ะเราจะเข้าเข้าห้องน้ำหญิงหรือเข้าห้องน้ำชายดีทุกคนเข้าห้องน้ำชนิดเดียวกันหมด
อืม
คือตอนเนี้ยเห็นชัดมากเลยทุกคนเข้าห้องน้ำชนิดเดียวกันหมด
ใช่ซึ่งเราเรามาจากประเทศที่มันยังไม่ได้
อืม
มันยังไม่ได้เห็นชัดเรื่องนี้เนาะมันก็เลยแบบเออพอมาเจอเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลกแต่ว่า
อืม อืม
ประเทศที่เขาที่เขาไปแล้วเขาไปข้างหน้าแล้วอะมันก็มีแบบอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งก็ถามว่ามันเป็นกฎหรือมันเป็นแบบกฎหมายหรือมันเป็นแบบข้อบังคับอะไรในการทำสิ่งนี้หรือเปล่าก็ก็ไม่ใช่มันก็เป็นเหมือนเขาทยอยทำกันไปก่อนตั้งแต่จะมีเรื่องแบบ
อืมอืม อืม
เอ่อ equality เรื่องของแบบ
ก่อนที่มาเป็นเทรนด์ชัดๆอะเขาทยอยเริ่มทำกันไปแล้ว
ก่อนที่มันจะเป็นเรื่องเทรนด์ที่มันชัดๆอะมันก็มีการทำสิ่งนี้มาแล้ว
อืม
เออมันก็เป็นเรื่องที่แบบเหมือนเออมันไม่ต้องมีคนมานั่งแบบตั้งกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ในการทำเนาะทุกคนก็ทำปฏิบัติกันด้วยแบบ
อืมอืม
เออเหมือนความเจริญมันมันพาไปนำนำพามาสู่สิ่งนี้ไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
แล้วเรื่องเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่บอกว่าเป็นเรื่อง privacy เนาะก็คือ การไม่มีโถฉี่ในห้องน้ำชายผมว่าจริงๆคือหนึ่งคือตอบตอบเรื่อง
อืม
ว่า
<clears throat>
เพศทางเลือกอาจจะไม่ต้องกระอักกระอ่วนว่าจะยืนหรือจะเข้าห้องน้ำแบบนั้นถูกไหมแล้วก็
อ๋อ
อันนี้อันนี้คิดเองนะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือที่บอกว่าไม่มีโถฉี่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความ privacy อ่าอันนี้เพื่อนเพื่อนบอกมานะน่าจะเป็นเรื่องความ privacy เพราะบางทียืนฉี่กันเอ่อเห็นอาวุธกัน
แอบดูกันเนาะ
เห็นยืนสาดกระสุนใส่กันเงี้ยไม่ใช่มันแบบ มันไม่เห็นไงทุกคนมีความ privacy เพราะฉะนั้นทุกคนเข้าไปในห้องน้ำแบบที่เป็นห้องมีประตูปิดมิดชิด แต่ไม่มีโถฉี่นะก็เป็น
อืม
โถแบบนั่งเหมือนกันผู้ชายก็ต้องเลือกยกฝาโถหรือจะนั่งฉี่ก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นในเรื่องของ
<coughs>
ห้องน้ำ
ซึ่งปัญหาที่ตามมาในการใช้ห้องน้ำร่วมกัน
ที่นี่
<laughs> ปัญหาคลาสสิกที่แบบน่าจะเกิดจาก ระดับระดับบ้านกลายเป็นระดับสังคมคือผู้ชายไม่ชอบยกยกฝาหรือว่าเอาฝาขึ้นแล้วไม่เอาฝาลงคือมันเป็นความแบบคลาสสิกที่มันเป็นปัญหา
เออ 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 เออเออ
ต่อไปแล้วกันก็ไปแก้กันเอง
เออแต่ เออเออแต่ว่าแต่ว่าผมมาสวีเดนนี่ผมยกฝาทุกฝา เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยคือเราใช้
เก่งเก่งมาก
กระดาษทิชชู่อะไรเปลืองหน่อยแต่ว่าเราทำความสะอาดให้เพราะเราก็ไม่รู้หรอก
เก่งมาก ว่าใครจะมาต่อนะ
ว่าที่นี่เขาใช้ชีวิตกันไงเราก็เราก็ทำตัวเป็นสุภาพชนนิดนึง
โอเคไปเดินต่อไหมไปเดินต่อ
อืมอ่ะวันนี้ก็คือ เรื่องราวของ ห้องน้ำเรื่องราวของ gender equality เอาแบบง่ายๆนะครับแค่เรื่องห้องน้ำเรื่องสาธารณสุขเดี๋ยวยังไงถ้าเจออะไรที่น่าสนใจอีกในประเทศ ต่างๆที่เราไปเดินทางท่องเที่ยวครับเดี๋ยวเราแวะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับวันนี้
เออแต่ทายนิดนึงจะบอกว่าอากาศดีมากหน้าสดยังรู้สึกถึงแบบ ความผิวดี
อืมแต่ถ้า
<laughs> อากาศดีมาก
แต่วันนี้คือแบบ ใส่เสื้อแบบไม่ได้เตรียมมานะก็ยัดยัดไปนานๆหลายๆชั้นไป <laughs> โอเคครับยังไงสวัสดีครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป
ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย